ไม่ธรรมดาส่องค่าเทอมโรงเรียนในอนาคตของสายฟ้าพายุหลังแม่ชมพู่พ่อน็อต เดินทางไปดูด้วยตัวเองงานนี้บอกเลยไม่รวยจริงเรียนไม่ได้ เรียกว่าพากันยกครอบครัวไปดูโรงเรียนให้สองแฝดได้เรียนต่อไกลถึงประเทศอังกฤษ สำหรับชมพู่อารยา กับน็อตวิศรุตที่เลือกแฮโร่สคูลซึ่งเป็นโรงเรียนประจำชายล้วนที่ตั้งอยู่ในย่านแฮโร่ กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ. 1572 ภายใต้กฎบัตรที่ได้รับอนุญาตจากควีนเอลิซาเบธไอ ถือเป็นโรงเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในอังกฤษด้วยประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า 450 ปี โดยในอินสตาแกรมของแม่ชมพู่ได้โพสต์ภาพ พร้อมทั้งเขียนข้อความว่าขอเวลาทำใจสัก 20 ปี นอกจากนี้ยังมีภาพสายฟ้าพายุร่วมถึงพ่อน็อตกำลังเดินชมโรงเรียนอีกด้วย ทั้งนี้ขอกระซิบบอกว่าค่าธรรมเนียมสำหรับปีเศษ 2022 ส่วน 23 ค่าเทอมอยู่ที่ 15,570 ปอนด์ 665,292 บาท 28 สตางค์ ซึ่งรวมค่าอาหารค่าเล่าเรียนหนังสือเรียนค่าเครื่องเขียนและค่าซักรีดแล้ว โดยจะจ่ายล่วงหน้าภายในวันแรกของภาคเรียน สำหรับวิชาที่ต้องการเรียนเพิ่มเติมมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม